ลองกู้เงินผ่าน ทรู ยืมยังไง กู้ยังไง Pay Next Extra ลองทำให้ดูเลย คลิปนี้จะสอนวิธีการยืมเงินกดเงินผ่าน Pay Next Extra นะครับ สินเชื่อในแอป True Money Wallet นะว่าคุณต้องกดยังไงถึงจะได้เงินนะครับ และสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัคร Pay Next Extra นะครับ ผมก็ขอฝากสมัครผ่านลิงก์ผมหน่อยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ก็เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ แล้วผมจะบอกด้วยนะครับว่าต้องไปสมัครที่ไหนกู้ที่ไหนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพเนี่ยมาหลอกลวงคุณนะ ยังไงถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยรบกวนกดถูกใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องกู้เงินนะครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับสำคัญมากๆเลยนะ เราต้องรักษาเครดิตของเราไว้ให้ดีเลยนะครับ ที่หน้าสินเชื่อ Pay Next Extra เนี่ยให้สังเกตตรงเบิกเงิน ให้เรากดเบิกเงินได้เลย หน้าเบิกเงินก็จะมีวงเงินคงเหลือ ซึ่งเป็นวงเงินที่เราสามารถเบิกเงินสดได้นั่นเองนะครับ ให้เรากรอกจำนวนเงินที่ต้องการให้มากกว่า สามร้อย บาท และไม่เกินวงเงินคงเหลือนะครับโดยต้องเป็นหลักร้อยถ้วนเท่านั้น แต่ระวังด้วยนะครับ มันมีค่าธรรมเนียมนะ กดเงินต่ำกว่า สามร้อย โดน สามสิบ บาท กดเงินต่ำกว่า หกพัน บาท โดน หกสิบ บาทนะครับ ตามตารางนี้เลย ใครกด สามร้อย โดน สามสิบ บาทเนี่ยโดนหนักมากๆเลยนะครับ อย่าหาทำนะ ก็แนะนำว่ากดสัก พันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทเนี่ยก็โอเคกว่านะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลย หน้านี้เนี่ยก็จะให้เลือกระยะเวลาในการผ่อนนะครับ ว่าต้องการผ่อนกี่เดือนนะ โดยสูงสุดเนี่ยผ่อนได้ ยี่สิบสี่ เดือน ส่วนตัวเลขที่เห็นเนี่ยคือยอดที่ต้องจ่ายต่อเดือนรวมดอกเบี้ยแล้ว เช่น ยี่สิบสี่ เดือนเนี่ยต้องจ่ายเดือนละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบจุดหนึ่งหนึ่ง บาทนะ พอจ่ายครบ ยี่สิบสี่ เดือนแล้วเนี่ยก็จะรวมเป็น สามพันแปดร้อยสี่สิบสอง บาท ก็คือจบหมดหนี้ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ โดยตรงนี้จะเป็นดอกเบี้ย แปดร้อยสี่สิบสอง บาท และเป็นยอดหนี้เราเนี่ย สามพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกู้มาวันนี้ สามพัน บาท แล้วคุณจ่ายคืนพรุ่งนี้คุณจ่ายแค่ สามพันสอง บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ดูตัวเลขให้ดูเลยนะ เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลย เลือกระยะเวลาในการผ่อนชำระ ถ้าโอเคก็กดยืนยันได้เลย การผ่อนชำระก็จะมีรายละเอียดทั้งหมด ให้เราอ่านให้หมดก่อน ถ้าโอเคแล้วให้กดยืนยันอีกรอบ หน้า โอ ที พี เขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์เรา ก็เอามาใส่ได้เลย ก็จะเบิกเงินสำเร็จนะครับ และได้เงินโอนเข้าบัญชี True Money Wallet มาที่ประวัติการใช้งานเนี่ยก็จะเห็นว่ามียอดเงิน Pay Next Extra เข้ามา สามพัน บาท และมีค่าธรรมเนียมเติมเงินด้วย สามสิบ บาท ใครจะถอนเงินหรือจะโอนเงินไปที่อื่นเนี่ยก็สามารถไปจัดการต่อได้เลยนะครับ โดยคลิปนี้สอนการถอนเงินและเบิกเงินจาก Pay Next Extra ใน True Money Wallet เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ